เอาสวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งครับ นี่ มาดูรถเกี่ยวป๋าเหลาครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จเมื่อวานนะครับนี่ เช็คมอเตอร์ใหม่อีกคือเก่าครับ พี่น้อง ซีลคอรั่วครับ น้ำมันไฮดรอลิกเข้าห้องครับ ก็เปลี่ยนถ่าย ของเหลวทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อวาน เปลี่ยนถ่าย <coughs> น้ำมันตัวเดินนะครับ น้ำมันห้องเกียร์นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรเสร็จแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวจะลองนะครับ วันนี้ป๋าแกมีงานเกี่ยวนะครับ เพราะงั้นเรา
ผมมาซื้อรถเกี่ยวไหม
มีงานจากไรมานี่ของเจ้าฮะ
สิบสองไร
สิบสองไรโอ้ยผสมศักดิ์ศรีดอก
สมศักดิ์ศรีอยู่สิบสองไร่ก็เกี่ยวได้
มึงไปเบิ่งให้กูล่ะนะ
โอ้ยัง
เด้
ถูกยังเอาว่ามื่นนี่
ว้าย
ห่วยเฝ้าเฝ้าได้ราคาเนาะ
มองใดนี่นะ
เออ เพราะว่า
สองฟังบ่
เออเพราะว่าแมงว่าเดี๋ยวข่อยเสียนนัดเจ้าดอกจอยเดี๋ยวพ่อใหญ่เหลาไปเบิ่งเพิ่นว่า
เออ เดี๋ยวค่อยสินัดเจ้า นี่บ่แม่นอันเจ้าของหน้ามานัดรถเด้ครับ อัน
ไอ้เจ้าของรถไปนัดของหน้า
เออพ่อใหญ่เหลานี่ต้องไปนัดเจ้าของหน้าว่าเอามื้อใดเพราะว่างานหลายแห้งครับป๋าเหลานี่
งานอัง
เอองานหลายแห้งต้องไปนัดเจ้าของหน้า เกินไปหัวนะ
วันนี้บอก
ราคาเท่าไหร่ซุมื้อ
อันนี้บอกคันเขาเกี่ยวปีเดียว
ได้สิบเอ็ดอยู่เลย
มึงไปเมืองรถเบียร์
ได้อยู่คันแนะนำเฮาได้อยู่ดอกราคานะ
เออ
บ่ต้องห่วง
อาสิขายฟังเก่านี่ล่ะฟังคุณอากาศเก่า เกี่ยวเหรอไปขายพ่อ
ใส่แบบ
พ่อใหญ่เหลาเจ้าไปฟังใด ฮะคอยไปฟังวินตกเด้อ เจ้าไปฟังวินออก
โอ้ฟังไม่โต๊ะเขายืนนะมึงมึงไงโลก
เออบ่บ่ค่อยมันบ่สมศักดิ์ศรี
โอ้ไม่ใช่
เขายืนเออให้รถให้เราไปเกี่ยวรถแม่นเออให้ไปเกี่ยวเขาล้มก็ตายห่าอยู่นั่นตัว
เออไอ้แกมันต้องไปลงนะ
รถผู้เฒ่าเนาะ
ว้าคันคันนี้ต้องลงลงมองเก่า
เออ
เออฟังไม่โต๊ะเขา
ฟังวินตก
ไอ้แกมันต้องไปเอ็ดออกทีนี้คู่เขา คู่รถขนเขาเนี่ย
ต้องไปต้องไปมองเก่า
เออ งึดหลายว่ะพี่น้อง
มองเก่ามองเก่า
นั่นแหละไปเบิ่งอ่านเอาไอ้รถขนทั้งสองนั่นละ
บอกมันถูกหรอไป
เจ้าของหน้านี่บ่ได้มานัดรถเด้
ถูกยัง
เออ แต่ว่ารถนี่ต้องนัดเจ้าของหน้าครับเพิ่นเหลาสูตรใดดอกนี่เรามาตรฐานอีหลีว่ะ
ล่างเขาอยู่ ล่าง ล่าง
หาหยัง
นั่น
มันตีปืนหนึ่งก็เอง
เมื่อมันกี่หอดอยู่บ่สิบสาม
พวกไว้ยังหน่อยหนึ่งเนี่ย
มือมันพ่อมือ
เอ๊ะ โอ้ไว้รถเหยียบ เอ้ยพี่ยังไว้
ขี่รถไปเบิ่งแล้วมันมันสุกอยู่
แต่ว่าอาบอกก็ไปแหงว่าโอ๊ยเป็นนั่นข่อยคิดยากปีเนี่ยทุกปีข่อย เกี่ยวเลยนี่เราไปไปหามือ
โอ้
เฮ็ดไม่ละไทยเว้าดูหลาย
ไทย
เออยิดหน่อยเนี่ย
ของแท้เนาะเอาเนาะ
ยิดหน่อยเลยดิ
เออบ่ต้องยกเลยบ่ต้องยกสบายเลย
เนี่ยยิดหน่อยมันจะว่าดู
ปีกายยกท่อหลายจนสิพิษกันนะมันหนัก
ไอ้ ตัดแม่นี่แล้ว
ไปเบือตัดบ่ได้
เป็นหยัง
จับได้อยู่บ่สั่นบ่นั่น
เออ ตัดก็มันยาวแล้ว
ตัดไรง่วมตัดไรง่วมจังตรง
นี่แหละ
จังสิมันก็หลุดแล้วเนาะเจ้าก็วางลงเจ็บๆบ่เนาะ โอ้ ข่อยว่ามันสิหลุดนี่
ตัดเบิ่ง ตัดมันหลายแล้ว
เบิ่งไปยังเรา <laughs> สูตรได้อีก เออมันสิดีเท่าแล้วปู สูตรปลาเราครับ ซ่อมจนนาทีสุดท้ายครับนี่ไม่เรา ไปแล่นไปเกี่ยวเขามา ไปเกี่ยวเขามากะอัน เอามาจอดเช็คครับไปเกี่ยวเขาได้สิบไร่รถพญาเรากำลังลงได้สิบไร่นึง เกี่ยวเขาสิบไร่ก็มามาจอดเช็คจอดเช็คอยู่อาทิตย์หนึ่งครับมื้อนี้มีงานเกี่ยว กระสอบมือเก่าครับนี่ซ่อมจนนาทีสุดท้ายป่ะ ซ่อมเสร็จแล้วก็สิออกไปเกี่ยวเลยนะโอ้แล้วจะเป็นอาทิตย์กับ บ่แล้วครับซ่อมบ่แล้ว ตรงตำราป๋าเหลาครับ หน้างานแกแกวันนี้มีอยู่ ที่แกจะไปเจ้าแรกก็สิบสองไร่นะครับ งานบลายครับสิบสองไร่กะ ข้าวเดียวแหละครับ สามชั่วโมงเสร็จ สองสามชั่วโมงเสร็จ วางมึงให้เอาหลีกหน่อยเด้อ พอเติมก็เติมตัวยกข้อน้ำแน่น่ะ เป็นไหน เอาไหม
บ่มัก
บ่มักมันเบี้ยวมันเนาะ
บ่เบี้ยวบ่เป็นหยัง
ฮะ
ตามสเต็ป
เออเป็นไงเรา ซ่อมรถดีหรือวะซ่อมเบิดมือเบิดเว้นเบิดขึ้นมือขึ้นกับเบิดขึ้นซ่อมมาซ่อมอีก
โอ้ยผู้เดียวเนาะ
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่เฮียนกับพ่อเด้อป้าอย่าไปซ่อมอยู่หน้าเด้อ
มันเป็นเรื่องก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ตัวดอก
อยากอายเขา เพิ่นบอกว่ากุญแจบ่ไปเพราะตัวเดี๋ยวนะพี่น้องเดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับ กุญแจบ่ไปเพราะตัวมันมารถบ่ได้ซ่อมเพิ่นมาซ่อมอยู่บ้านนะ พุ่นน่ะ มีแต่คีมล็อกตัวเดียวอีหลีว่ะอู้เอาสีเลยบ่ เท่โพด
ว่าแล้วมันเป็นหยัง บ่อันนี้
ไปยัง
มันบ่หมุนใบตัวนั้น
ใบรวมบ่
อืม เราคิดว่าว่าไง มันเป็นจุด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 บ่เข้าจู
มันจับบ่แน่นเด้ ไม่มันบ่ตรงร่องบ่บ่ จันนำ เนี่ยผู้ดำ อย่าไปโชว์เขาเด้อบัดดูนะ ฮะ ห้างเนี่ยเจ้า <laughs> ทีเจ้าทีมันแห้งเนี่ยอยู่ฝุ่น <laughs> แม่นบ่ พุ่นน่ะ
กูต้องเฝ้าดอก
เช็คเช็คครับพี่น้อง
มันไม่ได้
เออ
ไม่ได้หรอก มันแบบมันรุดออก
โอ้ มาตรฐานนี่ดีวะ คันนี้ก็มีงานเหมือนกันนะครับวันนี้ คันนี้ออกงานประมาณ เอ่อสิบ สิบแปดไร่นะครับคันนี้ สิบแปดไร่ก็น่าจะหนึ่งวันพอดีแหละพี่น้องเอ้ยเขาล่มแห้งครับ ล่มทุกต้นแล้วก็หนาน้ำนะครับวันนี้ ล่มทุกต้นแล้วข้าวหนาด้วยนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับเฮากะ เขาลงพอยืนเกี้ยวก็ไปเรื่อยๆครับเพราะว่า เอ่อเป็นขาประจำนะครับถ้าขาประจำเรานี่ไม่ว่าจะเป็น ข้าว ล้มข้าวยืนข้าวหนา ข้าวหนาบ่หนานะครับ เกี่ยวให้เบิดครับ ว่าจะเป็นงานเอ่อขาเก่าเฮา เติมบ่ให้ลิก เติมได้อยู่บ่
โอ้บ่ได้เติมมีอยู่
น้ำมันเรามีร่อนหนึ่งไอ้ถังนึงมันให้ลิก
เจ๊จุด
บอยให้ลิกเข้าไหม
จุดผิด
บอยให้ลิกไหม
โอ้เอามาตั้งอยู่ทางนี้แม่นบ่ร่อนใหม่
นั่นแหละไว้นั่น ไป ย่างหรือเปล่า เนาะ ขันกลับรถวะ
สองสามมื้อนี่มันสิอ้างเลย
เจ้าของหน้ากับมันนัดอ้าวลูกน้องก็มาแล้วประธานนี่ โอ้ยบ่มีงานเฮามานั่งเฝ้ากันซื่อๆแล้วมื้อนี้ ฮะ เบียร์มาเปิดตัวแล้วเนาะอย่าขี้ไกลร้านค้ามาหาสแต็กหยังบ่ถือมา โอ้ เงือดไหลวะ เอาโอเคครับพี่น้องเราติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ